เชิญมาพอดีไปเรียนพอดีเลย แจกคนละเส้นนะครับแจก จับพวกไอ้โล ไปจับพวกไอ้ลูกบอกป้าผัก ผัดเลย งานสายขึ้นนะท่าน ที่ส่วนทำ ออกมาไม้ยังไม่เอาหรอกไปฝึกงาน
ไม่ใช่ถังแก๊ส เอ่อเหลือ
ตกลงไปในเลยพ่อ
เวลาเราไปจำนำเนี่ยครับเขาจะตัวตรงนี้เดี๋ยวมันเสียรูปเพราะฉะนั้นเขาจึงทำจริงเฉพาะตัวตะขอ ร้านก็เห็นว่าเป็นทอง เนี่ยนอกนั้นปลอม
เออ
ก็จะมีเป็นโรงงานผลิตพวกนี้เลย
เอ๊ะ พูดถึงจับดูเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วนะ มันแข็งแข็งอ่ะน้ำหนักก็เบาด้วย นะ
เดี๋ยวเพิ่งนะครับขอ
ข้างหลังเชิญ
ถามผู้ต้องหาครับหยิบทองขึ้นมาเส้นหนึ่ง
นั่นแน่ ผู้กำกับใหญ่
สั่งได้เลยนะ
มึงสั่งได้เลยเว้ยเฮ้ย
โชว์แล้วครับ จับขึ้นโชว์แล้วครับของปลอมครับ
เอามาให้
พูดดังๆพูดดัง
เอามาให้เหรอ เอามาให้เราแล้วเอาไปจำนำตามร้านต่างๆใช่ไหม เขาให้เท่าไหร่เนี่ยเส้นหนึ่ง เท่าไหร่นะ เส้นละพัน แล้วเรารู้ไหมว่ามันผิดกฎหมาย รู้แต่ทำ ใช่ไหมแล้วมีเพื่อนเท่าไหร่กี่คน ฮะ จำได้แค่สองคน มีทั้งหมดกี่คนอ่ะในกลุ่ม
มาด้วยกันกี่คน
กี่คน ห้าคน จำได้สองคนอยู่บ้านเดียวปล้นร้านทองอะไรต่างๆนะประกอบกับเรื่องแบบนี้ที่มีการหลอกลวงเกิดขึ้นเนี่ยนะครับให้ส่งไลน์มาแจ้งนะเรามีระบบไลน์เล่นกันอยู่แล้วนะครับเป็นการเตือนเหตุเราจะได้ส่งเข้าคนเข้าไปเฝ้าดูแล้วก็ หาข่าวเกี่ยวเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราได้ประโยชน์จาก การเล่นระบบไลน์ของร้านทองที่ช่วยส่งข้อมูลเข้ามาให้เรานะครับเราก็เอาตำรวจไปเฝ้าดูพอถึงเวลาปุ๊บนะก็สามารถจับได้นะครับปกติเนี่ยมันถ้าไม่มีเงี้ยเราก็ไม่เป็นหูเป็นตาให้เราเนี่ยก็จับไม่ได้ก็มีอะไรในส่วนนี้ก็นะครับส่งนะครับ ข้อมูลหรือว่าแจ้งให้เร็วขึ้นหน่อยนะครับเราจะได้เข้าไประงับเหตุหรือว่าไปจับกุมนะครับเพื่อป้องกันนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของทุก
คิดว่าทำเป็นขบวน